เมื่อวานน้องเอวาพักผ่อน เอาแรงชาร์จแบตเติมพลังอย่างเต็มที่ วันนี้วันเด็กแห่งชาติ พร้อมระเบิดความน่ารักโชว์ฟอร์มเก่ง กับพี่ลูน่าอย่างเต็มที่อย่าลืมแวะมาเที่ยวหาเด็กหญิงเอวาที่เชียงใหม่ ไนท์ซาฟารี พร้อมพาน้องๆนั่งรถเยี่ยมชมความน่ารัก และวิถีชีวิตเหล่าน้องๆสัตว์ที่มาจากทุกมุมโลกรอให้ท่านไปหานั่งรถแบบชิลๆที่เชียงใหม่ ไนท์ซาฟารีอย่าลืมแวะไปหาน้องๆกันนะ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ ไนท์ซาฟารี ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี